สวัสดีครับนะครับสุรศิลป์พาโชคมินิพารวยนำพี่น้องมาติดตามแนวทาง ลาวพัฒนาหลวงพี่โตงนะครับ งวดประจำวันที่ สิบ กรกฎานะครับ หลวงพี่มีแนวทางโตได้ เฮามาไปฟังนำกันนะครับสำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ
ค่ะหลวงพี่
ครับ
นมัสการครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
นมัสการเจ้าค่ะ
มื้อนี้วันวันพุธเนาะมาตาม
ครับ
วันพุธที่สิบ
แนวทาง แนวทางลาว
ก็มามื้อนี้หลวงพี่
แม่น
บ่ได้อยู่วัดกุดแห่คือเก่าแล้ว
ครับบ่ได้อยู่วัดกุดแห่คือเก่าคือ เอ่อวัดที่ว่าลูกมาอยู่นี่เป็นวัดบ้านเกิดบ้านเกิดเมืองนอนของลูกเลยก็บ่ไกลกันกับวัดกุดแห่ดอก
จะมาจำพรรษาอยู่นี่บ่ค่ะ
แม่นมาจำพรรษาอยู่นี่มาจำพรรษาอยู่นี่ เพราะว่า โยมเพิ่นไปนิมนต์มา
ค่ะ
โยมที่บ้านไปนิมนต์มาว่า สร้างทางอื่นคักแล้วมาสร้างบ้านเจ้าของแหน่
ค่ะ
มาสร้างบ้านเจ้าของแหน่ลูกก็ รับนิมนต์เพิ่นมา มาลูกก็จะมามาสร้างตามที่ว่ารับปากเพิ่นไว้
สร้างหยังค่ะอยู่วัดนี่
ที่ว่าเว้ากันปรึกษากับปู่ที่ว่าเพิ่นอยู่วัดนี่ก่อนเนาะ
ค่ะ
คือขั้นแรกเลยคือจะเอาหิน เอาหินเข้าเข้านำเดินเพราะว่ายามเป็นการเป็นงาน มัน มันบ่มีสถานที่จัด
ค่ะ
มันมันเป็นเป็นหลุมเป็นอันนั้น
พื้นที่มันบ่ราบบ่
แม่น
เสมอ
คือว่าสิเอาหินเข้า กันได้ปัจจัยมีปัจจัยหลายๆดีก็สิเฮ็ดหมดนั่น แม้กระทั่งโบสถ์หลังนี้
อ๋ออันนี้เป็นโบสถ์ที่ เป็นโบสถ์ที่เพิ่นเฮ็ดแต่เฮ็ดแต่โดนปานนี้ค่ะ
แม่น โบสถ์ตั้งแต่ตั้งแต่ลูกเป็นเด็กน้อยอยู่พู้นมั้งโบสถ์หลังนี้
สองห้าสามหก
แม่นพู้นน่ะ
สามสิบปีแล้วนะครับ
แม่นสามสิบปีแล้วโบสถ์หลังยังยังยังได้ส่ำนี้ล่ะ
อืม
ปู่ใหญ่เพิ่นก็ว่าอยู่จะมี ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของเพิ่นมาสร้างต่อว่าซั่นเพิ่นเลยบ่สร้างเพิ่นเลยเอาไว้ส่ำนี้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเลยว่าเจ้าของเพิ่นจะมาสร้างเอง ว่าซั่นปู่ใหญ่เฮาพู้นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยก็บ่แน่คือกันอาจอาจจะบุญบารมีถึง
ค่ะ
ก็ลูกก็อันนี้ลูกก็บ่รู้ก็คอยเบิ่งไป
แล้วก็ เป็นวัดนี่ก็เป็นบ้านเกิดของหลวงพี่นำเนาะค่ะ
แม่นเป็นวัดบ้านเกิด วัดคือวัดนั่นคือคือวัดทองธรรมนิมิตร
ค่ะ
วัดทองธรรมนิมิตรวัดสร้าง วัดมีช้างใหญ่อยู่หน้าประตูเพิ่นเฮ็ดซุ้มประตูเป็นช้างใหญ่สองสองตัว
มาทางวัดบุรพารามบ่คะ
แม่นเลยบูรพารามเข้ามาเด้อญาติโยมถ้าถ้าอยากมาเบิ่งวัดหรืออยากมาหาลูกหรืออยากมาเบิ่ง ภูมิใหม่หรืออยากมากินมาทานก็มาได้ทางวัดทองธรรมนิมิตร
ค่ะ
นี่ล่ะเลยเลยบูรพารามเข้ามาจักหน่อยก็บ่ไกลกันกับวัดกุดแห่ดอกบ่ไกลกันแต่คนละหมู่บ้านแต่อำเภอเดียวกัน
ค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดเคยมาหาหลวงพี่อยู่วัดวัดป่าบุรพารามเนาะค่ะ
แม่นเดี๋ยวอ่า
ก็ขี่เข้ามาอีก
แม่นเลยเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยบูรพารามเข้ามาบ่ถึงโลดอก
ค่ะ
เลยเข้ามาทำนำทางแดงนั่นล่ะเลยเข้ามา
ค่ะ จนเห็นช้างใหญ่สองโตว
แม่น
ค่ะ
ว่าวันอาทิตย์วันอาทิตย์โยมทางหนองคายเพิ่นว่าจะมาหา กับทางร้อยเอ็ด
ค่ะ
กับ อิหยังวะกาฬสินธุ์ว่าซั่นเพิ่นว่าจะมาหาว่าซั่น
ค่ะ อันนี้แนวทางของหลวงพี่ตั้งแต่ย้ายมานี่ มาตั้งแต่วันที่ใดก่อนค่ะ
มาวันที่ วันที่ใดล่ะ มาวันอาทิตย์
มาวันอาทิตย์วันหนึ่งนั่นเนาะค่ะ
แม่นอาทิตย์วันหนึ่งนี่
เน้นว่าก็ได้โชค
แม่น
ค่ากับข้าวรายวันเนาะค่ะ
ค่าเขารายวันมามื้อแรกน่ะมันแตกสามตัวแตกสามตัวแล้วมา
ค่ะ
มาวันอาทิตย์แล้ววันวันวันจันทร์โยมเพิ่นมาขอโยมพ่อโยมแม่นี่ก็มาไทยอยู่ดอก
ค่ะ
ขอเหล้าเหล้ากับน้อยก็เขาเหล้ามื้อน่ะ
ค่ะ
เข้าลาวตรงตรงเจ็ดแปด
ครับ เขาเหล้าแล้วก็
บางวันจันทร์
มื้อวานนี่ก็เขาน้อยเพราะว่ามื้อวานบ่มีเหล้าเลยน้อย
ค่ะ ทุกมื้อเลย
ทุกมื้อตั้งแต่มาอยู่นี่แปลกเลย
โอ้ อันนี้คือค่ากับข้าวรายวัน
แม่นคือคือขอโยมเพิ่นขอคือจังอยู่กุฏิแห่ก็ขอให้เพิ่นทุกมื้อคือกันนั่นล่ะ
ขนาด ค่ะ ค่ะ
แต่มาอยู่นี่แปลกอย่างที่แปลกตรงที่ว่ามามื้อแรกก็แตกสามตัวเลยแหม
ค่ะ
ก็ก็ถือว่า
เป็นนิมิตหมายดี
ภูมิใหม่นำเนาะค่ะ
แม่นกลุ่มใหม่ถึง
วันนี้รัฐบาลไทยเนี่ยค่ะหลวงพี่
รัฐบาลไทยนี่ลูกจะขอวันที่สิบสาม
วัน
ตอนแรก
วันที่สิบสาม
แม่นขอที่สามตอนแรกวันที่สิบสี่มาเอาตัวเลขเลย
ค่ะ
สิบสี่มาเอาตัวเลขเลยหรืออยากมาไปนั่งกันน้ำลูกก็ได้ยามคืนลูกจะพาไปนั่งในป่า
วันที่สิบสาม
น้ำน้ำพุ่มพุ่มปูเพิ่นแม่น
ค่ะ คืนวันที่สิบสามเป็นวันพระ
แต่ว่าหกนี่แลนแลนแลนท่านวะ
ยุ่งหลายบ่ไปดอกหลวงพี่
ว่าเป็นอย่างวันที่สิบสี่ก็ดราม่า
ยุ่งหลาย
<laughs>
แต่ว่ามื้อนี้หลวงพี่จับให้เป็นแนวทาง
คือเหล้าน้อยกับเหล้าเด้อมื้อ
ค่ากับข้าวรายวันก่อน
แม่น
ปากกาใหญ่
เนาะค่ะ
เหล้าเหล้ากับน้อยเพราะว่าลงไปขอให้เมื่อกี้นี่
ค่ะ อ๋อหลวงพี่ลงไปขอแล้ว
แม่นลงไปขอแล้วก็เลยบอกเพิ่นอยู่ว่าวันที่
ค่ะ
เอาเอาหลวงพี่
สิบสามก็จะมา
อันนี้มันบ่ออกเอาไหม
เอาไงซะ
อันนี้ทางมันเสียบเพิ่นเอาทางใด
บ่ มา พอยินมา
แต่หลวงพี่มีนิมิตฝันอิหยังบ่ค่ะตั้งแต่ย้ายมาอยู่วัดนี่จำ
ทางปลายแหลมบ่
เอาขึ้นแรกขึ้นแรกมานั่นฝันฝันว่ารถคันนั้นน่ะหาย
มาจำ รถรถเก๋งของหลวงพี่
รถเก๋งหาย
ค่ะ
หายหายแล้วบาดนี้ถึงงางาไม้งาไม้หักทับอีกอันนี้บ่ความฝันนี่นี่งาไม้หักทับ
ฝันว่ารถหาย แต่ว่างาไม้หล่นทับรถน่ะอีหลี
แม่น แม่น
ในคืนนั้น
ในคืนเดียวกัน
คืนเดียวกัน
อ๋อจ้ะ
ก็เลยเอาในความฝันนั่นเลขลาวมื้อนั้นมันก็เข้าเพราะว่าป้ายทะเบียนนั่นสามเจ็ดแปดหก
ค่ะ
เนาะสามเจ็ดแปดหกอืม
อากาศเมื่อคืนก็บ่ได้ฝันหยังอีก
มันก็ บ่เพราะว่าบ่ได้ขอ
อ๋อ คันขอจั่งค่อยสิฝันบ่ค่ะ
แม่นขอก็จะฝันเพราะว่าบ่บ่ได้ขอถ้าถ้าขอแล้วมันจะเป็นหลายตัว
สีแดง
ค่ะ
ก็เลยบ่ขอถ้าขอ
เทื่อเดียว
วันที่สิบสามเราก็จะมาเสี่ยง
อ๋อ จั่งสิมาเสี่ยงฝัน
แม่น ก็จะมาเสี่ยงฝันจะจะเป็นแบบนั้น
ก็ให้มันเป็นสามคืนเนาะ ขอสิบสามคืน
ครับ
คืนวันที่สิบสามเสี่ยง คืนสิบสี่เสี่ยง คืนสิบห้าเสี่ยงเช้าสิบหกก็แม่นมื้อลงทุน
แม่น ครับมื้อมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ
วันที่สิบ
วันที่สิบ
ที่
วันที่สิบ
ค่ะ
สิบบ่
รัฐบาลไทยรอนะคะ อันนี้เอา
สิบ
ค่ากับข้าวรายวันไปก่อนเนาะ
ลุงจะให้ติดตามให้เด้อภูมิใหม่ภูมินี่
โอ้ไม่สามตัว
เอาไว้
<laughs>
มีเก่าอีกแล้ว
แม่นกลับให้นำเนาะแม่ตัดให้นำเนาะ
จ้าจ้า ตัดก็บ่หลายดอกแค่หกสองเท่านั้นค่ะ เอาเสียงผู้ใดย่าง
อยู่ไสแม่
ทั้งพุ่น
นี่ล่ะคือน้อยลาวมื้อแลงเด้อมีส่ำนี้
นี่คือค่ากับข้าวเนาะ
ได้ล่ะ ปากกาแดงมาพอ
ตัวเน้นนะครับบัด
อันนี้คือเลขเลขสามตัว
เน้นสี่ห้า
สี่ห้ากับเก้าสอง
กับเก้าสอง
แม่น
อ่ะบ่หลายตัวเนาะค่ะ
เลขคือตัดออกมาสามตัวบ่บ่หลายดอกแม่มีเลขแค่เลขสามตัวสองตัวแค่นั้น
อันนี้คือลาวน้อยเนาะ
แม่นน้อยลาว
ลาว ไอ้ลาวน้ำน้อยน้ำ
แม่นแต่ว่ามามา
แน่แล้วค่ะอันนี้ลงไปบ่ละ
บ่ บ่หลายตัวดอกถ้าถ้าถ้ามาบ่ถือก็โทรโทรมาถามลูกก็ได้เด้อเบอร์เบอร์โทรลูกก็
เบอร์เก้า
เบอร์ศูนย์หกสองเก้าเก้าห้าแปดสามหกหนึ่งเบอร์โทรลูก add ไลน์ได้นำเอออยากมาเบิ่งอยากมากินมาทานก็มาได้ มาได้
มาเยี่ยมได้
แม่นงวดงวดนี้ลูกอยากให้ตามไว้เด้องวดแรกของภูมิใหม่วัดใหม่ภูมินี่ซึ่งยังบ่มีคนมามาเฮ็ดหยังอยู่
ตามลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ภูมินี่ภูมิใหม่
แม่น
บ่ทันมีการทำพิธีหยังพร้อมเนาะค่ะถ้ากับหลวงพี่เวลาหลวงพี่ไปภูมิใหม่จั่งซี้จะแม่นเนาะค่ะ
แม่นบ่ แม่น
คือตอนหลวงพี่เขาบุรพาราม
แม่น
ก็เข้าสามตัวนะคะแล้วก็อันนี้ก็เพราะว่าวัดบุรพารามก็เป็นวัดบ้าน
โอ้ขน ต้องดูพอ ฮ้อนๆผมขนลุกเบิ่งขนลุกดู
ขนลุก
ขนาด
ฮ้อนๆนี่นี่
ปู่เพิ่นมาอั่นย้ำให้
ขนาดเหงื่อออกเต็มยกคนยังลุก
ครับ ขนลุกยาวๆขึ้นเห็นบ่ว่า
เป็นจังบุญเนาะค่ะ
อืมแปลกเนาะ
ได้สร้าง
แปลกอยู่นี่บ่
แปลกแปลก
ขนาดฮ้อนปานนี้ บ่ได้หนาวดิพ่อบ่ได้หนาว
ได้สร้างวัด
แปลกแปลกนี่ล่ะมันว่าแปลก
ครับ